ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นรอกมือสองครับเป็นแบรนด์ของ Olympic ครับ Olympic Ranger 150ครับ เป็นโลหะทั้งตัวครับขนาดก็ประมาณ BG 20 ได้ครับเบอร์ปัจจุบันผมว่าประมาณเบอร์ 4,000 ครับ 3,500 ถึง 4,000 ครับ ไม่เกิน 4,000 นะ ประมาณเบอร์ 3,500 นะผม มองจากสายตาดู ผลิตนี่ครับ Made in Japan ครับสภาพก็ ยังโดยรวมก็ยังดูดีนะมีสี นี่ครับดูรอย ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนลื่นครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ มันติดตัวนี้นะ รอบอยู่ที่ 4.56 ต่อ 1 ครับ สปริงเด้งดีครับเปิดปิดได้ตามปกติครับ คลิกเสียงดังดีครับส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ เบรกแน่นครับ แขนพับเก็บได้ครับสลับซ้ายขวาได้นะตอนนี้ก็ สปูนดูนี่ครับขนาด สายๆกันนะครับ ตัวนี้ขาย660 บาทครับรวมส่งครับใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ